ต่อแต่นี้ไปคอยตั้งใจฟังบอกโดยตรงคอยจำแล้วนะ ทำวัดรัตนาเสร็จแล้ว ก็จะบอกวิธีกระทำต่อไป วิธีทำสมถะวิปัสสนา ต้องมีปริกรรมภาวนากับปริกรรมนิมิตเป็นคู่กัน วิธีทำสมถะวิปัสสนาต้องมีปริกรรมภาวนากับปริกรรมนิมิตเป็นคู่กัน ปริกรรมนิมิตให้กำหนดเครื่องหมายเข้าใสเหมือนอย่างกับเพชรลูกที่เจรไนแล้วไม่มีขนแมวโตเท่าแก้วตา ปริกรรมนิมิตให้กำหนดเครื่องหมายเข้าใสเหมือนอย่างกับเพชรลูกที่เจรไนแล้วไม่มีขนแมวโตเท่าแก้วตา ผู้หญิงกำหนดเข้าปากช่องจมูกซ้ายผู้ชายกำหนดปากช่องจมูกขวาอย่าให้ล้ำให้เหลื่อม ผู้หญิงกำหนดเข้าปากช่องจมูกซ้ายผู้ชายกำหนดเข้าปากช่องจมูกขวาอย่าให้ล้ำให้เหลื่อม ใจของเราที่ยืดไปยืดมา แวบไปแวบมา ให้เข้าไปอยู่ท่านในปริกรรมนิมิตปากช่องจมูกหญิงซ้ายชายขวา ข้างนอกโตเขาดวงโตเท่าแก้วตาข้างในดวงโตเท่าเม็ดพุทธรักษา ข้างนอกโตดวงเท่าแก้วตาข้างในดวงโตเท่าเม็ดพุทธรักษา แล้วว่าใสขาวเหมือนกระจกส่องเงาหน้าแบบเดียวกัน หญิงกำหนดปากช่องจมูกซ้ายชายกำหนดปากช่องจมูกขวาและให้ปริกรรมภาวนา ประคองปริกรรมนิมิตนั้นไว้ว่า สัมมาอรหังกรึกถึงดวงที่ใสใจอยู่กลางดวงที่ใส สัมมาอรหังกรึกถึงดวงที่ใสใจอยู่กลางดวงที่ใสนั่น สัมมาอรหังกรึกถึงดวงที่ใสใจอยู่กลางดวงที่ใสนิ่งอยู่นั่น ที่ฐานที่หนึ่งที่สองเลื่อนกันไปแค่เพลาตา หญิงอยู่ซี่ข้างซ้ายชายอยู่ซี่ข้างขวากรงหัวตาที่มุนตาออกตามช่องลมหายใจเข้าออกข้างใน และบริกรรมประคองเครื่องหมายที่เพลาตานะว่าสัมมาอรหัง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 สามครั้งแบบเดียวกัน แล้วเลื่อนเครื่องหมายตรงลำดับเพลาตาเข้าไปกลางกักศีรษะข้างในไม่ให้ก่อนซ้ายขวาหน้าหลังด้านบนกลางกักพอดีแล้วบริกรรมประคองเครื่องหมายที่กลางกักศีรษะข้างในว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้ง ตรงนี้มีลัทธิวิธี ต้องกลับตาไปข้างหลังให้ตาค้างเหมือนคนชักจะตาย แล้วหลับตาอยู่ตาช้อนขึ้นข้างบนเลือกขึ้นบนเลือกไปเลือกไปจนกระทั่งค้างแน่น ให้ความเห็นกลับไปข้างหลัง พอกลับไปข้างหลังแล้วค่อยๆให้เห็นกลับเข้าข้างใน พอตาเห็นกลับเข้าข้างในก็เลื่อนเครื่องหมายฐานที่สาม ไปที่สี่ปากช่องเพดานที่รับประทานอาหารสำลักใช้เหลื่อมให้ล้ำพอดี แล้วบริกรรมประคองเครื่องหมาย ในฐานที่สี่ปากช่องเพดานที่รับประทานอาหารสำลักว่าสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสัมมาอะระหัง3 ครั้ง แล้วก็เลื่อนเครื่องหมายไป ถึงป่าช่องคอเหนือโลกกระเดือกเหมือนกลางกักปากต้นตีแก้ว ป่าช่องคอ บริกรรมประคองเครื่องหมายที่ป่าช่องคอว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหัง3 ครั้ง แล้วเลื่อนไปกลางตัวสุดลมหายใจเข้าออก สะดือทะลุหลังขวาทะลุซ้ายกลางกักข้างใน ของกลางดวงธรรมที่ทำเป็นการมนุษย์ที่ใจหยุดนั่นเจ้าตั้งคงนั้น กระจายจดก็ที่ดวงใสเนี่ยสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหัง3 ครั้ง ถอยหลังเหนือกลางตัว2 นิ้วตรงนั้นมี050ศูนย์กลางหน้าขวาหลังซ้ายกลางอากาศธาตุหน้าธาตุหน้าขวาธาตุดินหลังธาตุไฟซ้ายธาตุลมเครื่องไม้ซ้ายสะอาดแล้วช่องอากาศกลาง นั่นตรงนั้นเรียกว่าศูนย์ ทำไมถึงเรียกว่าศูนย์ตรงนั้น เวลาสัตว์ไปเกิดมาเกิดแล้วก็ มาอยู่ในที่สิทธิ์อยู่ในกลางดวงนั้น กายละเอียดอยู่ในกลางดวงนั้นพอแม่มันประกอบธาตุธรรมถูกส่วนก็ตกศูนย์ทีเดียว พอตกศูนย์ก็ลอยขึ้นมาเหนือกลางตัว2 นิ้วเท่าฟองไข่แดงของไก่ใสเป็นกระจกส่องเอาหน้า นี่มันจะเกิดละ นี่ศูนย์ของนั่นละศูนย์ ศูนย์นั่นเป็นสำคัญนัก จะเกิดมาในโลกในมนุษย์โลกก็ต้องไปต้องเกิดด้วยศูนย์นั่น จะเกิดจะไปนิพพานก็ต้องเข้าศูนย์นั่นไปเหมือนกันจะไปสู่มรรคผลนิพพานต้องเข้าศูนย์นั่นไปเหมือนกันแบบเดียวกัน ตายเกิด เดินตรงกันข้าม ถ้าว่าจะเกิดก็เดินนอกออกไป ถ้าว่าจะไม่เกิดก็เดินในเข้าไป กลางเข้าไว้หยุดเข้าไว้ไม่คลาดเคลื่อน นี่ตายเกิดอย่างนี้ รู้จักหลักอย่างนี้ มารู้จักหลักดังนี้แล้วก็ เราก็รู้ทีเดียวรุ่งเช้านี่เรา ที่เราใจเราที่วุ่นวายอยู่นี่มันทำอะไร มันจะเวียนว่ายตายเกิด ถ้าใจเรานิ่งอยู่ในกลางนั่น มันจะเลิกเวียนว่ายตายเกิดเราก็รู้ตัวของเราอยู่ เราไม่ต้องงอใครเรารู้แล้วเราเรียนแล้วเราเข้าใจแล้ว เราก็ต้องทำใจของเรานิ่งให้หยุด ทำใจให้หยุด ทำใจให้หยุดจุดศูนย์กลางนั่น ทำใจให้หยุดเจ้าไปหยุดให้หยุดนิ่ง ให้หยุดเจ้าหยุดก็เข้ากลางหยุดชนะกลางของกลางกลางของกลางกลางของกลางซ้ายขวาหน้าหลังหลังบนออกในไม่ไปกลางของกลาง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 นิ่ง พอถูกส่วนเข้าเท่านั้นแหละ เห็นดวงใสแจ่มมันเกิดขึ้นเท่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ หยุดอยู่กลางดวงจันทร์ดวงอาทิตย์นั่น หยุดอีก พอหยุดถูกส่วนเข้าเท่านั้นแหละ เกิดขึ้นมาอีกดวงแล้วเป็นดวงศีลเท่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เหมือนกัน หยุดอยู่กลางดวงศีลนั่นแหละ พอถูกส่วนเข้าตรงนั้นเกิดขึ้นอีกดวงแล้ว เท่าดวง เรียกว่าดวงสมาธิเท่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เหมือนกันหยุดอยู่กลางดวงสมาธินั่นแหละพอถูกส่วนเข้าเกิดขึ้นอีกดวงนึง เท่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เหมือนกัน เรียกว่าดวงปัญญาหยุดอยู่กลางดวงปัญญานั่นแหละพอถูกส่วนเข้าเกิดขึ้นอีกดวงเรียกว่าดวงวิมุตติ หยุดอยู่กลางดวงวิมุตตินั่นแหละถูกส่วนเข้าเกิดขึ้นอีกดวงเรียกว่าดวงวิมุตติญาณทัศนะหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะนั่นแหละพอถูกส่วนก็เห็นตัวของเราที่ไปเกิดมาเกิดอ๋อไอ้นี่เองไปเกิดมาเกิดเข้าแบบต้นแล้ว ที่เลยเล่าให้ฟัง ให้รู้จักหลักอย่างนี้นะไม่เคลื่อนละอย่างนี้เคลื่อนไม่ได้ทีเดียวตายตัวเดียวที่ปริกรรมว่าสัมมาอรหังเพื่อจะประคองใจให้หยุด สัมมาอรหัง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 พอถูกส่วนก็ใจหยุดกึกอยู่กลางดวงนั้น มืดก็อยู่ตรงนั้นสว่างก็อยู่ตรงนั้นไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยไปถอยมา นิ่งอยู่ตรงนั้นแหละ พอนิ่งถูกส่วนเข้าก็ มืดกันแล้วเข้าก็เห็นดวงใสสว่างก็เห็นดวงใสใจก็อยู่กลางดวงใสนั่น ถ้าว่ามันไม่นิ่งมันไม่หยุด มันสับสายไปปริกรรมซ้อมไว้สัมมาอรหัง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 สัมมาพอถูกส่วนก็มันหยุด หยุดแล้วไม่ต้องปริกรรมเพ่งเฉย หยุดแล้วไม่ต้องปริกรรมเพ่งเฉย ดูนิ่ง ถ้าอยากขยื่นนึกจะเสื่อมนึกขยับไปซะปริกรรมซ้อมไว้ สัมมาอรหัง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 ไว้ จนกระทั่งหยุดนิ่งพอหยุดนิ่งแล้วไม่ต้องปฏิกรรมเพ่งเฉย วางอารมณ์เฉยให้หยุดอยู่เท่านั้นแหละหยุดเท่านั้นแหละจะไปนึกถึงมืดสว่างนะ หยุดอยู่เท่านั้นแหละ หยุดนิ่งอยู่เท่านั้นแหละ หยุดนั่นแหละเป็นตัวสำเร็จ ที่บอกแล้ว สมณะหยุดสมณะหยุดพระองค์ให้ในว่าสมณะหยุดแล้วท่านไม่หยุดนี่หยุดนี่แหละ เรียนกงนี้แหละให้มันได้กงนี้ซะก่อนหยุดนี่ซะก่อน อื่นอย่าเพิ่งไปพูดมากนักใหญ่โตมโหฬาร พูดหยุดนี่ซะให้มันตกลงกันก่อน มันหยุดได้แล้วเลยหยุดได้แล้วก็เอาแล้วต่อกันไปอีก ให้หยุดก่อนนะหยุดนิ่ง ให้หยุดเที่ยว เราเป็นมนุษย์คนหนึ่งทำไม่ได้กับเขาอยู่หรือ ทำไมจะไม่ได้ทำจริงเขาแต่ทำไม่จริงนะแล้วมันไม่ได้จริงแล้วก็ได้ทุกคนจริงแค่ไหน แค่ชีวิตสิ เนื้อเลือดจะแห้งเหือดหมดไปไม่ว่าเหลือแต่กระดูกหนังช่างมันไม่ได้ไม่ลุกจากที่ นี่จริงแค่นี้ ได้ทุกคน ฉันเองสองคราว ไม่ได้ตายเถอะ นิ่ง พอถึงกำหนดก็มันได้ ไม่ได้ตายเถอะ นิ่ง พอถึงกำหนดก็มันได้ ไม่ตายสักที พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็รูปนั้น ประกอบความเพียรด้วยจาตุรังขวิริยะองค์สี่เหลือแต่กระดูกหนังช่างมันเนื้อเลือดแดงเหือดหมดไปไม่ว่า ประกอบด้วยจาตุรังขวิริยะอย่างนี้พอถูกสวรรค์เท่านั้น เวลาหัวค่ำ ได้บรรลุบุพเพนิวาสญาณ เวลากลางเวลายามที่สองได้บรรลุจตูปปาตญาณ เวลายามที่สามได้บรรลุอาสวัคยานเล่นตลอดคืน เราท่านจริงอย่างนั้นเป็นอาจารย์เราเป็นลูกศิษย์ก็จริงเหมือนกันแหละ ไม่ได้ยอมตายไม่หยุดยอมตายกันทีเดียวเอาหยุดจริงๆกัน พอหยุดเข้าเท่านั้นมันก็จับตัวได้อ๋อทางศาสนาเดินอย่างนี้ถูกส่วนอย่างนี้ ก็จำให้มั่นเลยท่านนี้ ให้มั่นเนื้อสัมมาระหัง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 สัมมานิ่ง ให้มั่นคงทีเดียวอย่าให้เคลื่อน